ดูดวงชาวราศีกุม ช่วงนี้ให้อยู่เงียบๆงูเขียวแอบอยู่ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาช่วงชะตานี้มันอาจจะต้องหลบหลีกไม่ใช่แปลว่าดวงท่านไม่ดีนะครับ แต่ว่าดวงท่านควรที่ต้องอยู่เงียบๆหลบหลีกไม่ใช่พร้อมที่จะปะทะ ต่อให้ดวงดีก็มีอันควรที่จะไปปะทะกับใครบางคน ครับเราจงคิดไว้ในใจเลยว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้ ครับผมเราจะเป็นคนดีสร้างบุญสร้างกุศล เราไม่เป็นศัตรูกับใคร นะเพราะว่าเป็นศัตรูคนอื่นมันมีแต่ความทุกข์มันไม่มีความสุขหรอกต่อให้ท่านชนะท่านก็เสียใจตกนรกภูมิ ถ้าท่านแพ้ ครับผมท่านก็เศร้าโศกเสียใจครับโดนประหารอย่างนี้มันไม่มีอะไรได้ไม่มีอะไรเสียท่านควรที่จะต้องอยู่เงียบๆงูเขียวบ่งบอกถึงเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆปีศาจนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ปัญหาต่างๆต้องเข้ามาพลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมเรื่องราวต่างๆมันลุมเล้า นะผมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือเหรียญ จะนำพาซึ่งความประสมเร็จถึงเวลาของท่านก่อนนะครับค่อยลุกขึ้นมาสู้แต่ช่วงนี้หมอซันบอกให้ท่านเงียบเอาไว้ก่อนก็คืออย่าไปปะทะกับใครบางคน มันเสียเวลาเปล่า The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาให้มองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้น ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตางูเขียวงูหลามงูเห่า ครับผมมีแต่ร้ายๆนะเพศตรงข้ามของท่าน เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจะมีเกณฑ์ชะตางัดข้อ ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณก็เก่งฉันก็เก่งก็เข้ามาก็แพ้กันทั้งคู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆไม่เห็นจะต้องมีศัตรูกับใครเลย เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะปรับปรุงพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวโดดใครบางคนพยายามกลั่นแกล้งและแอบมองท่านลื่นหกล้มเขาสะใจเขาอยากให้ท่านหกล้ม เขาสะใจอยากให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าว นะผมคนแบบนี้นี่นะที่เราจะคิดว่าจะดีกับเขา เพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกตึงเครียดรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกกับปัญหาต่างๆดวงนี้ยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือครับผมจริงๆฟ้าผ่าลงมาต้องทะเลาะวิวาทนะครับผมแต่ว่าดวงชะตาจะไม่ตกตำแหน่งเทพก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน ท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นในเมื่อแฮงแมนตกตำแหน่งในดวงชะตาเรื่องราวร้ายๆที่ใครบางคนพยายามยัดเยียดให้แก่ท่านท่านเป็นคนไม่เก่งท่านเป็นคนไม่รวยท่านเป็นคนไม่มีสติปัญญาท่านเป็นคนไม่ได้เรื่องไม่มีเพื่อนคบไม่มีใครคบโอ้โห ดวงแบบนี้อยู่เงียบๆสิครับ ให้เขาดูถูกเหยียดหยามก็เรื่องของเขาให้ดูถูกไปเราไม่ใช่คนแบบนั้นถือเป็นใช้ได้ ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเมื่อถึงเวลาเท่านั้น ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เพราะฉะนั้นเทมเพลตจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเมื่อถึงเวลาจัดหนักจัดเต็ม ดวงนี้จะเกิดความคล่องตัวสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมขอทำนายว่าดวงนี้นะผมถึงเวลาเมื่อไหร่ท่านรวยเต็มเต็มจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ นะผมท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่ส่งผลดีต่อการงานของคุณทำให้มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ ที่น่าสนใจหรืออาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่รอคอยมานาน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆของคุณจะได้รับการสนับสนุนทำให้มีโอกาสแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ควรพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งอาจนำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ ในระยะยาวแต่ก็ควรตรวจสอบรายละเอียดของสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาทดสอบความอดทนของคุณแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการแก้ปัญหาคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีช่วงปลายเดือน เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนระยะยาว และกำหนดเป้าหมายใหม่ ในการทำงาน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้นดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่ส่งผลดีต่อการเงินของคุณทำให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากหลายช่องทาง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนองานพิเศษที่สร้างรายได้เพิ่มเติม ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบว่ายอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ที่ช่วยกระตุ้นรายได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการเงินจะดีขึ้นแต่ก็ควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายดาวเสาร์ส่งสัญญาณเตือนให้คุณต้องมีวินัยทางการเงินมากขึ้น ควรจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงช่วงปลายเดือน เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวและการออม ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมภ์ที่ประกอบธุรกิจ หรือมีกิจการค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและมีโอกาสทางธุรกิจมากมายดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ส่งอิทธิพลด้านบวกต่อการค้าขายของคุณทำให้ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น อาจเป็นผลมาจากการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์ที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าใหม่เพื่อเปลี่ยนให้เป็นลูกค้าประจำในระยะยาว ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษ คุณจะพบว่าลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดีทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามควรเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นโดยการจัดการสต็อกสินค้าและกำลังการผลิตให้เพียงพอ ในด้านการบริหารจัดการเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการปรับปรุงระบบการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจคุณอาจพบวิธีการใหม่ๆ ที่ช่วยลดต้นทุนหรือเพิ่มผลผลิต ซึ่งจะส่งผลดีต่อกำไรในระยะยาว ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้ร่วมงานแสดงสินค้าหรืองานนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณนี่เป็นโอกาสดีในการขยายฐานลูกค้า และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ควรเตรียมตัวให้พร้อมและใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ อย่างไรก็ตามแม้ว่ายอดขายจะดีขึ้น แต่ก็ควรระมัดระวังในเรื่องการบริหารการเงิน ควรจัดสรรกำไรส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนในอนาคต และการสำรองเงินทุนหมุนเวียนเพื่อรองรับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นผ่านประสบการณ์และการสื่อสารที่เปิดกว้างมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความตึงเครียดเล็กน้อยในความสัมพันธ์ อาจเกิดจากความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องการใช้เวลาร่วมกันหรือการจัดการกับความรับผิดชอบ ในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่จะฝึกทักษะการสื่อสารและการแก้ปัญหาร่วมกันพยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่ของคุณอย่างเปิดใจและแสดงความรู้สึกของตัวเองอย่างสุภาพและตรงไปตรงมา ช่วงกลางเดือนดวงดาวบ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก และความใกล้ชิดคุณและคู่ของคุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น ทั้งทางอารมณ์ และจิตใจนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการทำอาหารมื้อพิเศษ ด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกัน ในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองและคู่ของคุณกำลังคิดถึงอนาคตร่วมกันมากขึ้น อาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนระยะยาวเช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการซื้อบ้านด้วยกันแม้ว่าการคิดถึงอนาคตจะเป็นสิ่งดีแต่อย่าลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบันด้วย สำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้สดใหม่อีกครั้งลองทำกิจกรรมใหม่ๆด้วยกันหรือกลับไปทำสิ่งที่เคยทำตอนเริ่มคบกันใหม่ๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์ คำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจ ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันและอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆและสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชอบคุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดการพูดคุยที่น่าสนใจ ช่วงกลางเดือนดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณอาจพบกับคนที่ดึงดูดความสนใจของคุณเป็นพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักหรือเป็นเพื่อนเก่าที่คุณเริ่มมองในแง่มุมใหม่ อย่างไรก็ตามอย่ารีบร้อนในการตัดสินใจหรือผูกมัดตัวเองใช้เวลาในการทำความรู้จักและเข้าใจอีกฝ่ายให้มากขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใคร่ครวญเกี่ยวกับความต้องการและความคาดหวังของตัวเองในเรื่องความรักนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาและคิดว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในอนาคตการเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้ในอนาคต สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการเริ่มต้นใหม่ ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามา คำแนะนำเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆแต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองใช้เวลานี้ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดอยู่เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับตัวเองและคนที่คุณรักจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขและความสำเร็จในความสัมพันธ์ จงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดรับพลังงานเชิงบวกที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยทัศนคติที่ดีและความพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตคุณจะสามารถสร้างหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้ในเดือนนี้